เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับมาพบกับ ARK Mobile นะฮะ สำหรับวันนี้ก็มาอยู่การลง dungeon นะผม นะ ก็จะเป็น dungeon เก่าเล่าใหม่นะผม แต่ในที่นี้ผมถือว่าเป็น dungeon ใหม่ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่เคยลงนะ ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็น dungeon ของ เมกาโลซอรัสนะครับ แนะนำว่าให้มาลงตอนกลางวันนะ เพราะถ้ามาลงตอนคืนนี่มันจะโหดมากนะ ปึ๊บ เอ้ย โอเค นี่เลยนะครับผม ก็รูปแบบดันก็มาในระดับมีเดียมนะฮะ ของที่ drop มีตามนี้เลยนะครับผม ใครยังมีของไม่ครบนะผมมาล่ากันได้เลย สำหรับใครมีของครบแล้วก็ ลงไป เคลียร์บอสนะผม เพื่อเอา element อย่างเดียวเลยก็ได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็มีแผนที่มาให้ด้วยนะครับ นี่เลย แล้วก็เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเจอกันใน dungeon นะผมไป เอาละครับผมเข้าสู่ dungeon เป็นที่ร้อยนะฮะ ก็ตามแผนที่นะผมก็จะ ไปทางด้านขวามือนะผม ของแผนที่นะเพื่อไปเอากุญแจก่อนเลยนะครับผม ก็ตามแผนที่ที่ผมให้ไปนั่นแหละนะครับ ก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นชุดเทคแล้วเพื่อง่ายต่อการวิ่งไวนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ยาอะไรเลย ไม่ได้พกยาอะไรไว้เลยนะครับ ว่า ไม่มีเวลาเตรียมนะ นะ ช่วงนี้มุ่งมั่นนะผมฟาร์มเลเวลอย่างเดียวเลย โอเค เลี้ยว ปั๊บก็ให้ เราก็จะไปเจอกับดักเลเซอร์นะฮะ โอ้โห มันก็จะมีอ้าวว่าแล้ว จังหวะนี้ครับผมใครมีปีกแมงปอก็เอาปีกแมงปอมาด้วยนะครับ ใครมียาเพิ่ม speed หรือว่าอะไรเนี่ย เตรียมใช้เลยนะครับ เพราะว่าปึ๊บ ตรงเนี้ยมันต้องใช้ speed นิดนึงนะ เพื่อกระโดดข้ามมา ไม่งั้นไม่ได้นะผมสัตว์ใน dungeon นี่ก็มีดิโปเกาลัสนะครับผมตัวให้ออกซิเจนนะฮะ แล้วก็จะมี ตัวอะไรกันลืมนะฮะ <laughs> ลืมซะแล้ว โอเคมา ขอหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนเพื่อเปลี่ยนชุดเกราะนะครับผม ไปกับผมนี่ก็จะเรื่อยๆนะมีการเปลี่ยนชุดเกราะ ตามทางนะผมนะ โอเคมา สำหรับห้องแรกนะผมเป็นห้อง พี่เต่านะครับผม เป็นห้องจากเกอร์น็อตนะฮะ ก็จะเป็นเต่ากับแองเกโรนะครับ โดดถอยหลังมาก่อนมาเด้ ซึ่งพวกนี้มันจะวิ่งช้าอยู่นะแต่ ก็ประมาทไม่ได้นะผมนี่วิ่งช้าก็จริงแต่มันวิ่งสวนนะฮะ <laughs> นี่มาเด้ มาเด้ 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 มาเด้โอ้โหเลือดเท่าไหร่ 30,000 อันนี้สำหรับโหมด hard นะผมเลือดจะอยู่ประมาณนี้นะ โอเคมา ระยะไกลๆ ระยะไกลๆ เท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบ โอเค ลดกระสุน ยิงเต่าอย่างเดียวนะผมเต่าตายเมื่อไหร่ไอเคโลค่อยว่ากันนะ จังหวะนี้ก็โอ้โดนเคกมาหนึ่งที ผมจะใช้เป็นลูกซองไม้ซึ่งจะมี ความแรงมากกว่า เกือบโอ้โหเกือบหกได้แล้วไหมล่ะ ทีนี้วิ่งหลบครับผม จะหลบไปเรื่อยๆนะ สเต็ปของห้องนี้ก็จะประมาณนี้นะผมนะ ก็เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะตัดไปอีกห้องเลยนะครับ ไปกันต่อเมื่อกี้ไปหลงมันนิดนึงนะ โอเค หลงเส้นทางเราได้ยังไง อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อ ตันโอเคตรงนี้ใช่ไหม พรีเมียม ปั๊บก็ให้ ได้เป็นอะไรเอ่ย คุ้นว่าจะเป็น โอ้ของดีอยู่ ไว้เลี้ยงลูกสัตว์นะครับผมอันนี้ โอเคเดี๋ยวเรากลับเส้นทางเดิมกันเลยดีกว่ามั้ง โอ้ยยังไม่ได้สิเนาะเรา ยังไม่ได้กุญแจนะครับโอเค เอาละครับผมมาถึงห้องถัดไปแล้วนะครับก็ เพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดเหมือนเดิมนะ อ่ะ ปึ๊บก็ให้ แล้วก็โอชิป เอ๊บ อ่ะ มาเลยห้องนี้เป็นเฮ้ย เคสจิ๋วกับเคสใหญ่นะฮะโอ้โหมาแล้ว เอ๊บเอ๊บเอ๊บโอเคโอ้โห มาดิมาดิ น่าจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4นะครับ4แมตช์ เฮ้ย อย่าให้มันกระโดดงับมากจนเกินไป ชักจะได้ใจ เกินไปแล้วนะ ขานต้มเตี้ยมเหรอ ขานต้มเตี้ยมเหรอ นี่ไงขานต้มเตี้ยม โอเคสำหรับห้องนี้ก็มีอยู่4แมตช์นะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าจะร้อนขึ้นเรื่อยๆด้วย โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย ไหนอีก โผล่มา เฮ้ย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  บักบักบักแน่บักแน่ บักแตงโมบักแตงโม เออ เอ๊บ มา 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย งับตูดงับตูด โอเคงับตูดครับ โอเคเรียบร้อยนะ ห้องนี้เป็นห้องเพิ่มอุณหภูมินะผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเคลียร์ให้ไวนะฮะ เมื่อกี้ผมก็เคลียร์แบบเรื่อยๆนะฮะ ชิวๆของผมเลย โอเค ไปกันต่อครับผม สุดทางนี้เราก็จะ เจอกับกุญแจแล้วนะฮะ ปลอกแขนนี่ถือว่าเสียหายเลยนะครับ โอเคมา เดี๋ยว อันนี้วิ่งกลับทางเดิม นี่เลยครับผมกล่องกุญแจนะฮะ เอาละครับผมก็ เพื่อการเสียเวลานะเดี๋ยวเราจะกลับ สู่ด้านล่างกันเลยนะครับ ไป โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปด้านล่างกันต่อเลยนะครับ ไป ปึ๊บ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  ต้องโดดอีกแล้วเหรอ อ่าฮะ จัดไปครับผม โดดก็ต้องโดดนะฮะ บอกไว้ก่อนเลยว่าผมลืมไปหมดแล้วนะแผนที่ อยู่ในหัว ถึงจะนั่งจำมาทั้งคืนก็เถอะ ปึ๊บ อ่ะมา ทีนี้ก็ ไขเลย จืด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  โอเค ด้านหน้าน่าจะเป็นห้องนะฮะ ใช่ปะวะ โอ้ย เขียวเหลือเกิน ไม่ใช่ห้อง แต่เป็นข้างบนที่เป็นห้อง โอเคตรงนี้มีของขอแวะเก็บนิดนึงนะฮะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มา ทีนี้ก็เปลี่ยนชุดครับผม ผมบวก โอเค ฟับ ก็ให้ ห้องนี้เป็นห้อง อู้ลิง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  ลิงใหญ่นะฮะ ลิงใหญ่กับดิโลหรือเปล่าเนี่ย ได้โอ้โหดิโล มาเดมาเด ไม่ใช่อโลนะผมแต่เป็นดิโลนะฮะ โอเคมาพอได้อยู่ ยืนหลบหลังเสานะผม เวลามันจะปาคลี่แต่ว่า ระยะนี้ เอ้ยหลบไม่ทัน <laughs> โอเคมา ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวอย่ามั่นใจตัวเองไอ้ลิงเผือก มาผมติดกันเลยนะ ก็โอ้โห เดี๋ยว ชนซะลอย ไม่น่าเปลี่ยนชุดเลย โอเคแต่ก็เปลี่ยนนิดนึงก็ยังดีนะ โอเคมา เลือดรีมานิดนึงแล้วล่ะ ห้องนี้ทำ ห้องนี้กันเลยทีเดียว ห้องนี้ทำสถานะความเย็นนะครับผมเป็นห้องอโลนะ เอ้ย ตีไม่โดนด้วยตีไม่โดนด้วย เอาดิเอาดิ4 แมตช์อีกแล้วนะครับผม ก็ห้องไหนมี4แมตช์เนี่ยผมก็จะบอกแค่นี้นะผมแล้วก็จะข้ามไปนะ เพราะว่า ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แค่คุณผู้ชมต้องเคลียร์ให้ผ่านนะฮะ เอาละครับผมก็ ห้องถัดไปเลยนะใกล้ๆกัน ตอนนี้ก็แบบ โดนพิษจากลูกศร อาบยาพิษนะ โอเค หายแล้วหายมึนหัวติ้วๆแล้ว โอเคได้เวลาเปลี่ยนชุดเกราะนะผม ชุดเกราะเมื่อกี้นี้คือ แตกเกือบหมดนะฮะโอ้โห โอเคมาห้องนี้นะครับผม เพิ่มระดับอีกแล้ว เป็นในตุนนะฮะ ต้องวิ่งหาอีกแล้วเนี่ย เกิดมาได้อยู่ตรงไหนจ๊ะ ออกมาเร็ว เฮ้ย โอ้โห นี่ไงเราวิ่งเฉียวนะฮะ มา ใช้ดาบ ไปเลยนะฮะ โอเค 4 แมตช์อีกแล้ว โอ้โห มันทำไมแบบ รอบสองครับผม รอบสองเลือดเยอะขึ้น เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเวลาไปชุบ เวลาเลือดมันเยอะๆนะครับผม ไปชุบเนี่ย เลือดมันก็จะเยอะขึ้นด้วยนะ ไม่ใช่เลือดเยอะขึ้น เลือดมันก็จะ ตามที่เราเห็นเลยนะครับผม นะ โอเค เกิดที่เดิมเลยเหรอ <laughs> ไม่ต้องไปไหนไกล มา สุดท้าย มาดิ โอ้ สุดท้ายเลือดเป็นหมื่นนะครับผม มา เลือด 11,000 โอเคมาเลย ขอเก็บชิปปีหน่อย ปึ๊บ ไอตัวนี้มีประโยชน์ตอนช่วง โบสถ์ออนไลน์หรือมั้งนะครับ เจอ โอเค ด้านบนนี่ก็จะเป็นของเทคนะฮะ ของเทคหลักนะ ไป จึ๊บ เอาละครับผมด้านหน้านะก็เป็นทางไปเอาของพรีเมียมนะผม ซึ่งจะมีกำแพงกระแทกหนึ่งครั้งนะฮะ ปึ๊บ เจอบอ สรุปเลยด้านนี้นะผมก็จะมี เจอบอนะผม ดิปโปเกาลัดนะแล้วก็จะเป็นทาเปจารานะผม อยู่ให้ตังนะผมนะ ใครได้ชิปไปจับนะผมก็ เอากันได้เลยตรงนี้เป็นของพรีเมียมนะฮะ อ๋อ กล่องใหญ่นะผม ไม่ใช่กล่องใหญ่สิ จะเรียกว่าโซนใหญ่ก็ได้นะครับ โอเค ด้านล่างไม่น่ามีอะไรนะมั้งเนาะ ถ้าจำไม่ผิดด้านล่างนี้จะเป็นห้องเมกาโลนะครับ เมกาโลซอรัสนะสำหรับใครที่แบบว่า อยากได้ชิปเมกาโลซอรัสเรืองแสงนะผมก็ เข้าไปได้นะครับผม นะ แต่สำหรับผมก็ไม่เอาแล้วกันนะฮะ จะขอแบบผ่านไปเลยแล้วกัน ปึ๊บกระแทกไปเลยใช่ไหมล่ะไปเลย เพราะผมจะไปตีบอสเลยนะฮะ เพราะว่าเวลามันก็น่าจะ นั่นไง 16 นาฬิกา เดี๋ยวมันก็จะตื่นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่เอาดีกว่านะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเกราะก่อน ปึ๊บ เอ้ย เปลี่ยนหลายรอบนิดนึงนะฮะ แล้วก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นนี่เลย ผมจะกินยาตัวนี้นะฮะ จะช่วยเพิ่มสปีดนะครับผม ให้กับเราแล้วก็ นี่เลยเปิด quest นี้ด้วยนะครับผม Weekly Dungeon นะฮะ มาทุกสัปดาห์นะผม quest นี้ โอเค ใครมั่นใจก็ออกไป save นะครับผม ก็เมื่อกี้ผมบอกว่า save มานะครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะใครไม่มั่นใจไป save ได้นะฮะ สำหรับโหมดออฟไลน์นะครับ เมื่อกี้เกือบจะพูดออนไลน์ซะแล้วนะ <laughs> นะครับ โอเคไป เราไปตีบอสกันนะครับผม บอสก็ กบเลยนะฮะ กบไปเลย มา บอสกบไม่มีปัญหาอะไรครับผมแค่ หดหวดมันไปนะฮะ นั่นแหละนั่นแหละ มีดาบก็ไล่ฟันเลยนะฮะ ไม่ยากไม่เย็น อย่าให้มันหลุดเอ้ยมันหลุดแล้วเนี่ย โอเค จาก 70,000 เหลือ 50,000 นะครับผม เอ้ยโอ้โห โดดหนีโดดหนี จะหนีข้าไปไหน ไม่มีทาง เอ้ยเอ้ย หลุดอีกแล้วครับท่าน อ้าวต้นไม้นี่คิดว่าจะชนแล้วมันจะติด ไม่ใช่เหรอ โอเคเอ้ย สตันสตัน สตันมันไปไหน แสงนี่ก็จ้าจ้าซะเหลือเกิน อ๋อมันอยู่ข้างหลัง ไอ้นี่ นี่ดักหลังเหรอ มานี่มานี่ นี่มานี่ มานี่ โอ้หยังก่อ นี่มึงเจอลูกซองมั้งดิ หนีนัก ไปไหนไปไหน โอ้ได้ยินเสียงเลียเลย เลียดังพลึบ ไปไหนแล้วโอ้ มานี่มานี่โอ้โห พวกแมงปอขวางขวาง เดี๋ยวจะขวางวิถีกระสุน โอเค ยังไม่จบใช่ไหม ยังไม่จบใช่ไหมแมงปอโอเคครับผมเรียบร้อยนะฮะ จัดไป ได้เพิ่มอีก25 element โอเคผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับใครชื่นชอบหรือผม กดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ วู้ฮู้